Imperial Teddy in Love สิบถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงเวลาบอกรัก โอกาสบอกเลิฟ สัมผัสความ ตั๊ลล๊าก ของ Teddy หมียักษ์ เลือกช้อปของขวัญสื่อรักแทนใจเก๋ๆ ชิลไปกับวงดนตรีโฟล์คซองภายในงาน สุดฟินกับศิลปินที่ต้องกรี๊ดหนักมาก สิบสาม กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป พบกับ polycat
ไม่รู้ว่าต้องโตท่ามกลางหมู่ดอกไม้มากมายขนาดไหนเธอจึง
สิบสี่ กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป พบกับชาติสุชาติ
การเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้ การเรียนรู้ของเราสองคนคือความเข้าใจ เธอเข้าใจและฉันเข้าใจ
และคู่รักเน็ตไอดอล โบกี้ thevoice และนนท์
ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรัก
บริเวณแกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า Imperial World Samrong